แล้วถ้าบ่อน้ำมันเสียแม่แสงก็เอามีวิธีจังใดในการบำบัดน้ำเสีย จ้ามื้อนี้แม่แสงก็สิพามาเบิ่งนะจ้ามาอัปเดตว่า มื้อที่เฮาได้ฟักหอยเชอรี่แล้วเฮานำมาลงในบ่อเป็นบ่ออนุบาลจ้า หลังจากที่เฮาได้มานำมาลงบ่อไว้แล้วได้ประมาณ7มื้อจ้า เฮาก็จะได้ลูกหอยออกมาในลักษณะนี้จ้า เห็นบ่จ้าอยู่ตามผามุงผาแยงเขียวเฮานี่จ้า เป็นแพเต็มไปเบิดเลยเด้อจ้าเฮาก็เอามาลงไว้จังซี่ละจ้าข้อดีของเฮาก็ชัดเจนที่สุดเลยจ้าคือบ่ต้องได้เปลี่ยนน้ำจ้ะ เขาจะใหญ่ในนี่เลย น้ำบ่ได้เปลี่ยน เมื่อเขาได้อายุ2 เดือน รุ่นที่ใหญ่ออกก่อนเฮาก็เก็บไปก่อน ไปอนุบาลไปคุ้นไว้อันนี้เฮาเป็นบ่อฟักบ่ออนุบาล เมื่อเฮาอนุบาลได้เดือน2 เดือน เฮาก็สิมาเก็บเอา ไปใส่บ่อขุนจ้ะ ลงบ่อเก่านี่แหละจ้ะ เอามาอนุบาลในบ่อเก่านี่แหละ รุ่นที่ใหญ่เฮาก็เก็บออกไป เลื่อนบ่อไปเรื่อยๆจ้ะ เลื่อนสั้นไปเรื่อยๆ คัดเอาไส้ใหญ่ออกไป โตน้อยเฮาก็เหลือไว้ อนุบาลต่อ แล้วก็ ซุ่มเป็นไข่พึ่งเพาะพึ่งฟักออกมาเฮาก็เอามาลงอีกบ่อนี่แหละจ้ะ เป็นการสะดวกเลยจ้ะ บ่ต้องได้เปลี่ยนได้ถ่ายน้ำ และแม่แสงก็มีวิธีในการบำบัดน้ำอีกน้ำจ้ะ ในบ้านสวนป่าตองของแม่แสงนี่เนาะจ้ะเนาะ แม่แสงก็จะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะที่แม่แสงได้เฮ็ดไว้ใส่ประจำในสวน ป่าตองของเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีอีก ในเรื่องของ พืชน้ำ ก็เอาเป็นพวกจอกพวกแหนมาลงให้เขาได้กินจ้ะ มันเปื่อยมันหยังไปก็ละลายลงไปในนี่ละจ้ะ มันก็สิไปสร้างสะสมเป็นดินเป็น พวกแพลงก์ตอนที่อยู่ในก้นบ่อก้นผาแยงเฮานี่ละจ้ะ หอย บ่แม่นเขาบ่มักดินเด้อจ้ะเขามักดินในดินในโคลนในตมนี่ก็สิประกอบด้วยสารอาหาร ที่มีประโยชน์ ที่เขากิน ซอย สร้างซอยให้เขานี่มีความแข็งแรงแล้วก็ใหญ่เร็วอ้วนหอยอ้วนหอยสมบูรณ์ดีจ้ะหน้าเต็ม ขนาดเต็มเนาะเขาเอิ้นว่าหอยสมบูรณ์หอยอ้วน พอ เฮาได้ในลักษณะออกมาแบบนี้แล้วเฮาก็นำไปขุนนะจ้ะเด้อ บ่ต้องได้เปลี่ยนน้ำจ้ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่แม่แสงอยากจะแนะนำเพื่อนๆผู้เลี้ยงหอยเด้อจ้ะเด้อหอยเชอรี่เฮานี่ละ ลำอ้อยจ้า ลำอ้อยเฮาก็สามารถ เอามาใส่ในบ่อให้หอยเฮาเนี่ยกินได้จ้า ในอ้อยน่ะก็คือน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลมันก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างหนึ่ง เฮาเอามาลงในบ่อเลยจ้ะจะช่วยในการบำบัดน้ำได้อีกน้ำจ้ะแล้วก็เป็นอาหารของหอยได้อีกจ้า นี่จ้าสำหรับ ผู้ช่วยนะจ้ะ ผู้ช่วยตัวเอกผู้ช่วยนางเอกจ้ะ จุลินทรีย์สารพัดประโยชน์จ้ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะเนาะ จุสวนป่าตองของเฮานี่ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า แม่แสงก็สิใส่บำบัด ในกระชัง ในบ่อกบบ่อปลาบ่อบักหอยนี่แหละจ้ะเป็นการซอยกำจัด พวกน้ำเน่าน้ำเสียนะจ๊ะเฮ็ดให้น้ำ สะอาดน้ำดี มีออกซิเจนแล้วก็เป็น อาหารให้พืชให้สัตว์ได้เลยจ้ะแม้แต่ใน ใส่ในพืชก็ได้จ้ะลดรากด้วยบำรุงรากของพืชอันนี้แม่แสงก็สิเอามาใส่ในการบำบัดน้ำจ้ะ ซอยเพิ่มค่าออกซิเจนในน้ำก็ได้ เฮ็ดซอยให้บ่ให้น้ำเน่าน้ำเสีย จ้ะใส่ง่ายๆเลยจ้ะ บ่ได้จำกัดดอกจ้ะ คือนี่เฮาเป็นระบบน้ำคลองเนาะจ้ะเนาะน้ำคลองบ่อคลองคลองดินกระชังดิน เฮาใส่ไปเลยจ้ะ เพราะว่าสิเป็นในการปศุสัตว์เนาะจ้ะเนาะ เฮาให้ ผสมในน้ำให้งัว ให้ควายให้หมู ให้เขากินได้จ้ะ เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์อีหลีจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็เบิ่งคลิปที่แม่แสงเคยได้ลงไว้แล้วเด้อจ้ะเด้อการทำวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า FC ท่านใดที่ได้ติดตามแม่แสงมาแล้วได้ชมคลิปการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของแม่แสงแล้วก็ได้นำไปใส่เด้อจ้ะเด้อให้พากันเฮ็ดพากันไว้ใส่ ในหน้าเขาก็ใส่ได้จ้า ใส่เขาใส่ในน้ำในนาเขาเฮา แม่แสงนี่ มีคอนเซปต์ของแม่แสงก็คือเกษตรกรบ่ต้อง มักยากจ้ะเกษตรกรต้องมักง่ายจ้ะ นี่สโลแกนของแม่แสงอยู่หม่องนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆอย่าเฮ็ดยากหลายมันเมื่อยเกษตรกรบ่จำเป็นต้องเมื่อยดอกจ้ะ ถึงเขาจะเมื่อยปานใดถ้าเฮามีใจที่จะเฮ็ด ฮักที่จะเฮ็ดความเมื่อยของเฮาก็หายไปครึ่งต่อครึ่งแล้วล่ะจ้ะ เมื่อเฮาเห็นผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เฮาได้ของกลับขึ้นมาตอบแทนสิ่งตอบแทนเฮาก็คือความสุขทางใจ ได้อยู่ได้กินนี่แหละจ้ะก็คือผลกำไรผลประโยชน์ที่เฮาได้รับ ทางอ้อมจ้ะ ทางตรงก็คือดีได้อยู่ได้กินจ้ะ สำหรับมื้อนี้แม่แสงก็มา อัปเดตวิธีการว่าเอาหอย ที่ฟักแล้ว ลงมาอนุบาล ได้อาทิตย์หนึ่งตัวมันน้อยมันใหญ่ส่ำใดแล้วถ้าบ่อน้ำมันเสียแม่แสงก็เอามีวิธีจังใดในการบำบัดน้ำเสียนะก็จังที่แม่แสงได้เฮ็ด สู่เบิงสู่ฟังเว้าสู่ฟังมานี่ล่ะจ้ะ ก็ผู้ใด ชอบใจหรือจังใดก็ ลองเอาไป ปฏิบัติเอาไปเฮ็ดไปใส่เบิ่งนำกันเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ก็ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งจ้ะแล้วบ่มีถูกบ่มีผิดดอกเด้อจ้ะเด้อ แล้วว่าก็ใส่ได้ ผลดีมากๆเลยล่ะจ้ะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่จ้ะบำบัดน้ำเสียเด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่แสงก็ขอจบไว้แค่นี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า